Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยนะคะวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมมาฝากกันนะคะก่อนอื่นเรามาดูสถิติฮานอยวันที่ยี่สิบแปดกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะวันนี้นะสายรูดสายเด่นก็ยังปังอยู่นะคะสำหรับพิเศษของเราได้เน้นๆนะสำหรับสายเน้นก็เข้าทุกวันนะทุกคนสายเน้นสำหรับห้าชุดนะคะ ก็มาดูกันเลยนะตัวแรกพระเอกของเรามาตัวแรกเลยนะคะก็เป็นเจ็ดห้านะคะห้าเจ็ดห้าสี่ห้านี่นะคะเราได้ตรงนี้นะทุกคนนะคะ ได้เจาะเน้นๆไปหนึ่งตัวนะคะเจาะเน้นๆไปหนึ่งตัวนะ สำหรับสายวิ่งรูดพิเศษของเราได้บนล่างนะคะห้าเจ็ดห้าสี่ห้านะวิ่งรูดของเราคือหนึ่งห้านะทุกคนก็ถือว่าปังอยู่นะคะวันนี้ปกติของเรานะคะ ไม่ถึงฝั่งฝันทุกคนไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ วี ไอ พี ของเราก็ยังพอได้กรุบๆนะคะก็คือเด่นหนึ่งห้านะคะก็มีหนึ่งสามนะคะเราไม่มีสามในชุดเลยนะสามตัวก็ใกล้เคียงมากทุกคนแล้วต้นบ้านจับศูนย์ห้าเจ็ดมันมาห้าเจ็ดห้าเนี่ยมันมาเลขหามเลยทุกคนนะคะนี่นะคะตัวเด่นมันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็พิจารณาดูนะคะใช้สติในการรับชมนะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดอย่างที่ต้นบ้าน เอ่อมีคำเตือนให้ตลอดทุกคลิปเลยนะคะก็เรามาลุ้นกันต่อให้มันปังๆเนาะหวยลาววันนี้ก็ หนึ่งสามแปดเอ้ยสามแปดแปดศูนย์ใช่ไหมทุกคนเอ้ยเราไม่มีเลยนะคะเออไม่เป็นไรนะอ่ะ ว่ากันต่อไปนะวันที่ยี่สิบเก้านะคะวันที่ยี่สิบเก้าเราต้นบ้านมีอะไรมาฝากกันนะคะวันนี้ไปอย่างรวดเร็วนะทุกคน มาค่ะวันที่ยี่สิบเก้าตามนี้เลยวันนี้เอ้ยงวดนี้หวยไทยออกวันที่เท่าไหร่ทุกคนออกวันที่ ที่ได้ยินมาออกวันที่สามสิบเหรอคะ หรอ เราต้นบ้านไม่แน่ใจนะออกวันที่สามสิบใช่ไหมเพราะวันที่หนึ่งมันเป็นวันหยุดใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็อยู่กับครอบครัวหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ต้นบ้านไม่แน่ใจนะออกวันที่สามสิบใช่ไหมยังไงทุกคนก็ลอง หาข้อมูลดูนะคะแต่ต้นบ้านลงไปแล้วนะวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่แหละคลิปลองไปดูได้เลยนะคะ มาค่ะแปดเก้านะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดห้านะคะ สามเก้า สามศูนย์ สามห้าสำหรับสายเด่นเนี่ยนะคะสายเด่นสายเน้นเนี่ยอย่าพลาดนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ต้นบ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะนะคะ ก็เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะต้นบ้านก็ทำเต็มที่ทุกวันค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคือการไลฟ์มันก็เป็นกำลังใจในการลงคลิปอย่างหนึ่งทุกคนยังไงก็ไลค์ให้ต้นบ้านด้วยนะคะ มาค่ะมาหลักมาเรามากันหลักหกกันเนาะก็จะกันเป็นหกแปดนะคะ แล้วต้นบ้านฝันเหมือนกันทุกคน คือฝันแบบฝันเลขชัดมากแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะทุกคนอะเดี๋ยวเราต้นบ้านจะลอง แบ่งปันความฝันให้ทุกคนดูแล้วกันนะได้พูดแล้วเนาะหกแปด หกสาม แล้วก็หกสี่นะคะสำหรับตัวกันนะ เดี๋ยวเลขฝันเขียนไว้ก่อนฝัน เดี๋ยวค่อยมาบอกท้ายคลิปแล้วกันนะคะอย่าลืมนะอ่าเตือนตัวเองไว้อ่ะ โอเค เรามาดูตัวเด่นกันแล้วต้นบ้านก็ยังจะฟันเป็นหลักเดิมอยู่นะทุกคน คืออย่างน้อยอ่ะเลขเด่นอ่ะมาแน่ๆสองในสามถูกไหมรูดนะคะ สายรูดมาแน่ๆสองในสามนะคะอ่ะเก้า สามนะคะสำหรับหลักเด่นวันพรุ่งนี้นะคะ หลักเก้าก็จะมีแปด เก้านะคะสาม เก้า สี่ เก้านะคะ แล้วก็หลักสามก็จะมีสาม เก้า สาม ศูนย์แล้วก็สาม ห้านะคะ บางครั้งอ่ะสถิติฮานอยก็ไปไทยก็มีนะเออ <laughs> ก็ลองพิจารณาดูนะคะมามาดูกันเลยสำหรับ เดี๋ยวเราบ้านขอขีดหน่อยนะตัวเด่นนะคะเด่น เด่นวิ่งรูดนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ แปด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ สาม ห้านะคะสายเด่นเมื่อวานนี้มันออกตำแหน่งนี้ทุกคนสาม ห้านะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะจ๊ะ โอเค มาสามตัวจับตำแหน่งเดิมให้เลยทุกคนจับตำแหน่งเดิมที่มันเคยออกให้เลยนะคะแปด สาม เก้ามาเลย <coughs> แปด สาม เก้า แปด สาม หกนะคะ นี่นะคะตำแหน่งนี้เราจับตำแหน่งนี้นะคะแล้วเราก็จะจับตำแหน่งนี้ด้วย แปด สาม ศูนย์นะ แต่เริ่มมันจากการเป็นเลขหามให้ด้วยเป็นสาม สาม ศูนย์อ่ามันชอบออกเลขหามดีนักนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนพิจารณาดูนะคะไม่ต้องเชื่อต้นบ้านมากนะสำหรับเลขฝันไหนมาดูซิทุกคน ความฝันต้นบ้านคือ ฝันว่าเลขออกตัวนี้แหละ แล้วต้นบ้านก็เลยลองเขียนตามเลขออกตัวนี้จริงหรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วต้นบ้านก็เลยเขียนได้ตามนี้ทุกคนเลขออกนะเลขที่ออกนะคะ ฝันว่าเลขออกแปด หก กับหนึ่ง สองทุกคนมันมาอย่างนี้ค่ะมันมาอย่างนี้ยังไงทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะอันนี้ฝันของต้นบ้านนะอาจจะไปตามฮานอยพรุ่งนี้หรือว่าอาจจะไปตามหวยไทยลองดูก็ได้นะคะก็อย่าลืมตัดเล่นแล้วก็กันดูนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะแล้วก็เราต้นบ้านก็แบ่งปันฝันดูนะมันจะมาเมื่อไหร่ต้นบ้านก็ไม่รู้นะคะก็แบ่งปันกันไปนะคะเอาล่ะเราต้นบ้านฝากไว้เท่านี้ทุกคนเราต้นบ้านลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ